กระรอกเนี่ยเป็นแมวครอกที่สองของแม่น้องนะคะ เจ้ากระรอกเป็นแมวที่ชอบสันโดษค่ะ น้องไม่ค่อยชอบที่จะยุ่งกับแมวตัวอื่นนะคะ คือจะนอนในบ้าน หรือว่า เปลี่ยนอิริยาบถแล้วค่ะ เดี๋ยววันหลังเรามาติดตามน้องกันอีกนะคะ เดี๋ยว สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ช่องแมวเหมียวบ้านสวนนะคะ วันนี้พี่ปายก็จะพาทุกคนมารู้จักเจ้ากระรอกนะคะ ซึ่งน้องกระรอกเนี่ยเป็นแมวครอกที่สองของแม่น้องนะคะ ซึ่งแม่น้องเนี่ยก็จะมีลูกทั้งหมดสองครอก ก็คือครอกแรกก็จะมีตุ๊บติ๊บตุ๊บตับ แล้วก็ครอกที่สองก็จะมีทั้งหมดสี่ตัว มีเจ้ากระรอก แล้วก็เจ้านิลใหญ่นะคะ แต่ว่าสองตัวที่เป็นเจ้าส้มนะได้เสียชีวิตไปแล้ว คือเจ้ากระรอกเนี่ยเป็นแมวที่เกิดเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะคะ ห้ากุมภาพันธ์ปี สองห้าหกสี่ค่ะ ซึ่งเดี๋ยววันที่ห้า ที่จะถึงนี้ก็จะเป็นวันครบรอบวันเกิดน้องสามขวบนะคะ เจ้ากระรอกเป็นแมวที่ชอบสันโดษค่ะ น้องไม่ค่อยชอบที่จะยุ่งกับแมวตัวอื่นนะคะ คือจะนอนในบ้าน หรือว่าปกติแล้วก่อนหน้านี้น้องเขาจะชอบนอนบน หลังคาหรือว่าบนหลังคาบ้านนะคะ หรือว่าใต้ฝ้าเพดานบ้านค่ะ แล้วก็ตอนหลังพี่ปายก็พาน้องเข้ามานอนในบ้าน นี่น้องเขาก็นอนอยู่นะคะ แมว ตัวนี้นะคะ สีของเขาก็จะเป็นสีแบบค่อนข้างสวยเลยค่ะ สีมันลูกกวาดนะคะ สีสวยมาก ก่อนหน้านี้กระรอกจะไม่ค่อยให้จับเลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ไว้วางใจใคร แต่ปกติเนี่ยทุกครั้งนี่เท่าที่สังเกตพอตอนเรากลับมาจากทำงานตอนดึกเนี่ย บางทีเขาจะอยู่นอกบ้าน แล้วก็พอเรามาเนี่ยเขาก็จะแบบรู้ว่าเรามาแล้วก็วิ่งตามเข้ามาในบ้านค่ะ นี่ค่ะ นี่จะกระรอกนะคะ อันนี้เป็นสมาชิก หนึ่งในของแมวเหมียวบ้านสวนนะคะ ซึ่ง แมวเหมียวบ้านสวนเนี่ยมีแมวก็ประมาณสิบกว่าตัว แต่ก็จะมีล้มหายตายจากไปบ้างนะคะ วันนี้ก็สูญเสียน้องแตงกวาซึ่งเป็นแมวที่อายุมากกว่าเจ็ดปีนะคะ เจ็ดปีหรือแปดปีเนี่ย ก็น้องเขาได้เสียชีวิตไปแล้ววันนี้หนึ่งตัวค่ะ บิดขี้เกียจ นี่ค่ะ เปลี่ยนอิริยาบถแล้วค่ะ ตอนนี้เขากระรอกเขาก็นอนอยู่บนหน้าตั๋วค่ะ ชอบนอนบนที่สูง ปกติแล้วน้องเขาจะเป็นแมวที่แบบสันโดษนะคะ ไม่ยุ่งกับใครอยู่คนเดียว ก่อนหน้านี้เขาชอบนอนตรงที่ใต้ฝ้าเพดานนะคะ หรือบนหลังคาจะชอบขึ้นต้นไม้แล้วขึ้นบนหลังคา แต่ตอนหลังพี่ปายก็พาน้องเนี่ยเข้ามานอนในบ้านค่ะ เขาไม่ยุ่งใครนะคะ แล้วตุ๊บติ๊บชอบรังแกน้อง อันนี้ก็จะเป็นเจ้ากระรอกนะคะ เป็นหนึ่งสมาชิกของแมวเหมียวบ้านสวนค่ะทุกคน ยังไงก็ฝากน้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ก็เดี๋ยววันหลังเรามาติดตามน้องกันอีกนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปก่อนค่ะ